เราจะไปเก็บตกกันนิดนึงครับเป็นควันหลงนะครับที่เราสัญจรที่ภาคใต้นะครับที่จังหวัดสงขลาก็เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับที่สนามเทศบาลม่วงงาม อำเภอสิงหนครนะครับจังหวัดสงขลานู่นเลยนะครับคุณผู้ชมก็มีกิจกรรมฟุตบอลต้านยาเสพติดนะครับและก็เป็นต้นแบบในการเล่นกีฬาสำหรับเยาวชนนะครับทีมลูกหนังติดล้อของเราเนี่ยนะครับก็ลงใต้นะครับทำการร่วมกิจกรรมและก็แข่งขันฟุตบอลครับ ในส่วนของทีมลูกหนังติดล้อเป็นชุดของภาคใต้เลยนะครับก็มีอย่างเช่นนายอดุลไกรรักเนี่ยนะครับเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนมหาวิชราวุธจังหวัดสงขลานะครับนี่ก็เคยเล่นทีมหาดใหญ่ FC โปรวิเชียนลีกของสงขลาวรวุฒินะฮะนี่ก็เป็นอดีตนักฟุตบอลไทยมุสลิมไทยแลนด์มาเลเซียนะครับน้อยสะอาดแก้วอดีตนักฟุตบอลของธนาคารกสิกรไทยและทีมชาติไทยนะครับปรากฏว่าทีมลูกหนังติดล้อในรอบคัดเลือกนะครับชนะเจ้าถิ่นนะครับ2-0ก็เข้าไปชิงกับ BL สตูลนะครับปรากฏว่าในนัดชิงเนี่ยทีมลูกหนังติดล้อ ชุดโซนภาคใต้นะครับก็เอาชนะทีมสตูลไป2-0นะครับได้ครองถ้วยจบเกมการแข่งขันครับก็มีนายประสานเลาะเหมนะครับนายกเทศมนตรีม่วงงามนางสาวกาญจนานิหิมนะครับนี่ก็เป็นผู้สมัครนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่3นะครับตำบลม่วงงามอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็นายเจสุบินขุนคีรีนะครับร่วมกันมอบรางวัลนะครับสนามฟุตบอลเทศบาลม่วงงามนะครับก็ติดกับ ทะเลนะครับสวยงามจริงๆนะครับใครที่ผ่านอำเภอสิงหานครก็แวะเวียนเที่ยวกันได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ยังอยู่ที่โอ้หุ่นดีจริงๆนะครับสำหรับ
ชลสิทธิ์ หล่อเหมตำแหน่งเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองม่วงงามสำหรับผมก็ส่งเสริมในทางด้านการกีฬามาตลอดนะครับก็เป็น เกือบประมาณ30กว่าปีนะครับที่ได้ ส่งเสริมการจัดการแข่งขันกีฬาในหมู่บ้าน ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับกีฬาทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล วอลเลย์บอลชายหาด ฟุตซอล นะครับแล้วก็กีฬาพื้นบ้าน นะครับก็ จัดการแข่งขันมาตลอดนะครับ30กว่าปี แล้วก็จะทำแบบนี้ต่อไป นะครับจะทำแบบนี้ต่อไป เพื่อ เด็กรุ่นหลังนะครับตอนนี้ก็ รวมกับ บังเจสุบินนะครับเจสุบินกุลคีรีแล้วก็ อดุลเดชหล่อเหมนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลัง ว่าที่ผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ทั้งสองคนนะครับ เราจะรวมมือกัน เพื่อ พัฒนาในทางด้านการกีฬาต่อไปกีฬาวันนี้ก็ สำหรับคู่แรกก็เป็นคู่พิเศษนะครับเป็นระหว่างอายุ15นะครับอายุ15ปีไม่เกินอายุ15ปีได้เดินทางมาจาก ยะลาและก็ปัตตานีนะครับก็ได้ทำการแข่งขันเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับได้ ได้คู่แพ้คู่ชนะ นะครับได้มอบถ้วย รางวัลเกียรติยศไป เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ยังเหลืออีก4ทีมนะครับ รายการ ลูกหนังติดล้อนะครับลูกหนังติดล้อครับ2020นะครับ ตอนนี้ก็ เหลือ4ทีม นะครับทีมม่วงงาม FC แล้วก็ทีม ลูกหนังติดล้อ BL ฉลุงสตูล ปัตตานีนะครับ4ทีมตอนนี้ก็ทำการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศอยู่นะครับเสร็จรายการนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำพิธี มอบถ้วยรางวัลเกียรติยศให้กับทีม ที่ชนะอันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4นะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับแล้วก็ทาง ลูกหนังติดล้อ สปอร์ต TV นะครับที่ ให้อำนวยความสะดวกในทุกๆด้านนะครับสำหรับวันนี้ครับผม
ที่เหลืองจากปัตตานีนะครับ